พ่อขุนผาเมือง ทรงเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่วางรากฐานความเป็นชาติไทยในช่วงต้นกรุงสุโขทัย พระองค์คือโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถม แห่งราชวงศ์ศรีนาวนำถม และทรงครองเมืองราช ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของเมืองเฉลียง สุโขทัยในเวลาต่อมา ด้วยพระปรีชาสามารถ และวิสัยทัศน์อันกว้างไกล พ่อขุนผาเมืองทรงร่วมมือกับพ่อขุนบางกลางหาว ผู้ที่ต่อมาได้รับพระนามพ่อขุนศรีอินทราทิต ขับไล่อิทธิพลขอมสบาดขนลำโพกออกจากสุโขทัย เปิดทางสู่การก่อกำเนิดราชธานีสุโขทัย อันเป็นแผ่นดินแห่งอิสรภาพของชนชาติไทยเป็นครั้งแรก แม้จะมีสิทธิ์ขึ้นครองราชย์พ่อขุนผาเมืองกลับแสดงน้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่ ด้วยการสละราชสมบัติและพระแสงคลังชัยศรีแด่พ่อขุนบางกาขาว พร้อมถวายพระนามศรีอินทรบดินทราทิตย์ซึ่งได้รับพระราชทานจากราชสำนักขอม นับเป็นการเสียสละเพื่อส่วนร่วมอย่างแท้จริง นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเป็นสื่อกลาง ทางการเมืองระดับภูมิภาคผ่านการอภิเษกสมรสกับพระนางสุขรมหาเทวี พระราชธิดาแห่งยโสธรปุระ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความชาญฉลาดในการสร้างพันธมิตรระหว่างเมืองต่างๆ อย่างลึกซึ้ง ปัจจุบันอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง ตั้งตระหง่านอยู่ที่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญและคุณธรรมอันสูงส่งของผู้นำที่เลือกวางรากฐานชาติมากกว่าครองอำนาจ